สวัสดีครับ ก็พบกับเพื่อนๆนะครับ ใน คาถาเปลี่ยนความคิด ชีวิตเปลี่ยน ซึ่งวันนี้ขอนำเสนอลำดับแรก ซึ่งเป็นลำดับสำคัญที่สุดนะครับ ลำดับที่1ก็คือ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น อันนี้เป็นแก่นเป็นเพชรเม็ดเดียว ในพระไตรปิฎกเป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าใครไม่ต้องการทุกข์นะครับ ใช้คาถานี้คาถาเดียวดับทุกข์ได้ทุกอย่างทั้งหมด จบ เพราะว่าถ้าเมื่อใดเราทุกข์ ตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่า ยึดมั่นอะไรเรายึดมั่นอะไรเรายึดถืออะไรอยู่นี่ เพราะความทุกข์ทั้งหมดเกิดจากการยึดมั่นของเราทั้งหมดไม่เกี่ยวกับใครเป็นเพราะเราไปยึดมั่นทั้งหมด นี่คือคาถาตัวนี้จะไปเปลี่ยนความคิดเราว่าไม่ต้องโทษใครต้องโทษเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนความคิดนี้ได้เราก็จะแก้ที่ตัวเราปล่อยวางได้ ก็จะหมดทุกข์ได้ คาถานี้ถ้าเราใช้ ก็จะเปลี่ยนความคิดได้แล้วชีวิตก็เปลี่ยนครับ